เมื่อใดเฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดงาน
เรา กินเราเบาๆคุยกันเบาๆเมาแบบเบาๆ
อ่า
ธรรมดา
หาอยู่บ่นี่บ่ครับนี่
แม่นทำหาอยู่บ่อยครับ
ครับ เนี่ยบ่เนี่ย
โอ
บ้านว่าขึ้นไม่ทัน
้
เนี่ยผมเป็นสะพานเนี่ยผมว่าเฮ้ย
อา
ไอ้
แม่นวะ
ไปตรงกบว่ะ
เฮ้ยโย
น้ำเขียวกับพี่เนาะโอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
โย ว่าผมเป็นสะพานเนาะโย
เอามาแล้วไปเจอ
อ้าวผมเป็นสะพานหาว่า
แม่นครับเอา
เอาซื้อเหล้าวะ
ปลาไข่เด้อ
เอาซื้อน้ำมาเด้อ
ผู้ใดมีไข่ปลาพร้อมเนาะ
มันไม่มีสองร้อยบ่ มีสองร้อยมี
ชีวิตคนรถครับชีวิตคนรถบอกคนนะ
น้อย อะไรจะพูด ร้อยบอกว่า
เดี๋ยว
ซุมเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปครับเพิ่น
แม่นครับ
มื้อนี้พักก่อนมื้อนี้
มื้อนี้พักผ่อนกัน
เออ
ว่าเห็นมาเป็นเดือนแล้ว
มีโอกาส
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาหลายแล้วมื้อนี้พักก่อน
บ้านปลา
เยอะ เอาประเทศเนี่ย
ไปไสอ้ายอ้ายอ้ายเลาสิขี่หยัง
ซื้อเหล้าเนาะ
อ๋อหนังเงิน
เลาสิขี่แมคโครไปซื้อเหล้าเลยติน่ะ เฮ้ย
ใหญ่เลย เดี๋ยวก่อนดูก่อนดู
ไปยัง
ก็ซื้อเหล้า
ไปแล้วได้ไปแล้ว
นั่ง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 
เอาซื้ออีกก็ได้
อืมเอา
โอ้ซื้อเทื่อละ
พ่อขวดใหญ่
สองขวดเลยติ
พ่อขวดใหญ่เด้อท่านมาเนี่ย
คือใจง่ายเดี๋ยววะ
อืม
เขาบอกซื้อเขาก็กินบ่ยอมตก
หัวหน้าใหญ่สั่งหยุดงานก่อนติ
ครับ
แมนครับแมน
เอ้ อป๋าวุฒิบ่อยู่ป๋า
ยังมีหลายนะครับ
ไพศาลรับจบ
พูดเนาะ รับยามันมีหลายนะครับคุณอ่ะ
ได้หยังแหน่ครับ
โอ้ย
ได้ปลาแล้วครับ
พุ่นปลากระแยงนี่แปดตวง
อา
พุ่น
โอ้ลาบเด้เนาะนี่
แมนครับโอ้กับยำหลายเลยเนี่ย
ยามมื้อคืนนอนไสนี่ครับนอนข้างบนพู้นติ
นอกขบวนครับ
นอนรถครับ
อ๋อ
รถผ่านรถบ้าน
รถไผรถมัน
ไม่หยัง
ก่อน
เออน่ะรถน้ำเพิ่นก็สเปรย์ไปเนาะ
มันมีทอนอยู่มันมีทอนอยู่
ขอคนละเครื่อง
อืม
อันคนละครึ่งคนละครึ่ง
โอ้โอ้โอ้
ใส่โปรโมชั่นโปรโมชั่น
คนละครึ่งกระเป๋าตุง
บัวบัว ว่าให้เมาเขา
ผมบอกร้อยหนึ่งแล้ว
บัวเครื่องกับเมา
อันนี้เอ็กซ์
บ่เครื่องกับเมา
เอ็มครับนี่ของแท้เด้อนี่ เอ็กซ์ เอ็ม
เมา
ข้างล่างเป็นโรลเลอร์เนาะ
เขาก็ถามคนคนละเบื้องดีได้หูจักตัวเขาแปลว่าอะไรครับ
หมื่นหกครับ ชั่วโมงทำงานหมื่นหก โอ้แต่ว่าขนาดเนาะสองหมื่นหกเนาะ ฮะ Super X ได้พาเครื่องไปป๋าสองหมื่นหกนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย อัดตะไคร้เติมน้ำมัน
นี่แม่แอลเออ
อ๋อเปลี่ยนแอลเปลี่ยนหยังว่ากันไปเนาะ
ก็ธรรมดา
ก็สองหมื่นหกป๊าดเครื่องคือสุดยอดแท้เนาะ
โอ้ ผมฮีโร่เนาะ
สองหมื่น สองหมื่นหกพัน
ฮีโร่เลยจริง
รถกันผูเออเนาะรถเชียงท่านเป็นหยังอยู่
เออ
เครื่องบ่เป็นหยังล่ะรถแต่ว่ารถผุล่ะ
มันก็โอ้ Super X เนาะมันก็หลายปีแล้วอยู่บ่สิบแล้วบ่ฮึ อา
เขาเอ็นเอ็มก็อยู่
Super X เอ้ยคันนี้สองหมื่นห้าอันนี้นี่คันนี้มื้อนั้นที่ผมเบิ่งนำพี่เขาเจ้าสองหมื่นหก คันนี้
รถไฟน้ำ
ป้ามันเรียนปานนั้นดิ สองหกดิ
ใส่
สองหมื่นหกครับ
แมน
ป้าสุด เอาว่าเรื่องเงินเดือนมันนี่ อันสองพันสี่สองพันหกนี่
ไม่ไม่
เหล็ก
เงินเดือน
แมนไม่มัน
เหล็กไม่ไม่ไม่
โอ้โหเดี๋ยวเงินเดือนป้าสุดกูลาออกซะเนาะ
ชั่วโมงครับ โอ้เงินเดือนเด้อ
ไปไปทำไม่พูดเลย
อ่า
ไปแม่นี่เนี่ยทางรถไฟนี่
<laughs>
ฮะ
สองหมื่นห้าหาสามหมื่น
เอออยู่ไสป๋าซุมื้อทางรถไฟอยู่หม้องใดครับเขาเจ้าเฮ็ดกันน่ะบ้านไผ่ไป
เขาสั่งไอ้บ้านไผ่หาไอ้หาอุบล
อยู่แถวๆกุดกว้าง กระสังครับ
อ่าไปไปอุบลไป
ครับ
มุกดาหารน่ะแหมมันอยู่หม้องใดซั้นเดะ
ครับผมนะครับหมู่อาหารนั่น
มันอยู่ข้างขังแต่น้ำร่างอะละ
มันมันมัน
หมู่ผมก็ชวนอยู่นี่เนี่ยโทรไปอยู่
ตีคู่เลย
อยู่อยู่บ้านใดป๋าหม้องที่ว่ารถหลายหลายอะผมเห็นใน YouTube อยู่เดะ
ไอ้ตอนนี้เขาว่าไอ้ไอ้ นี่กว่าอัน
เขาเรียนอยู่กุดกว้างหรือบ่หมดอยู่น้องเนี่ยก่อนกุดลั่ง
กุดกว้าง อ๋อแถวแถวกุดรังนั่นบ่
เดี๋ยวนี้ ธนาคารคุณนั่งธนาคาร
อันที่ลุ่มตีป้ามาที่คุณลั่ง
แม่นครับ
ธนาคารก็ไอ้
กุดลั่งกุดลั่งครับรถหลายอีก
สถา สถานีรถไฟกดกุดรังบ่
ช่วงนี้นะครับ
เรื่องเขาเรียน
วะ
เพราะว่าผมเห็นไอ้มันมีพี่คนหนึ่งมิตรภาพแหมมิตรภาพยานยนต์แต่กี้เลาก็มาลงนี่ล่ะแก่งนี่ล่ะ เลาก็เลยย้ายไปตอนนี้ผมเห็นเลาอัปคลิปอยู่ เป็นตารถหลายอยู่เดะผมว่า อืม
ผมไม่อยากขับรถหลายบ่หลายผมอยากเงิน
หามาแต่เงินหลาย
ผมว่า
ว่าว่าแต่เงินบวก
อ่า
แม่เลยคนว่าบอกพ่อแล้ว
หาเงินไว้
โอ้สามแปดเด้อน่ะ
คนว่าสามหมื่นไปหอดก็เบาเออตัวเลขจะไปเขาบอก
แก๊งนี้มีแต่ มีแต่สามแปดหมดเลยแก๊งนี้
เงินที่เบิกกินก็ยังบ่มีโอ้ยหนีไปห้ามคนนี้หลายเดือนละ
อันนักเลงพยานญาติได้บ่ได้เงิน
อา
ชลบุรีก็สองหมื่นห้า ไปฟาดเนี่ยเบิกเงินในลูกพี่
ป้าสองพันห้าสิเบิกเขาเพิ่นก็บ่ให้เนาะ
เบิกบ่ให้แม่เบิกบ่แม่นเบิกกินแม่
โอ้สองพันห้า
อา
เช่าตัวเองกันบ่ล่ะ
อ่า
เบิกจักห้าพันแน่เด้อมันได้มันได้ครึ่งเดือนแล้วมันบ่ล่ะเขาบ่อยากเบิกเพราะว่าซื้ออยู่กินบ่
โอ้ติเบิกห้าพันติ
ไอ้เบิร์กว่าวันเนี่ย
โอ้ ยังบ่ได้ยังสมงวดบ่ได้เพิ่นว่า
เนาะเกี่ยวกันยามบ่ออกรถมันคือบ่ถามกูอันนี้
เดี๋ยวก่อน โอ้ยเขาว่า
แม่นบ่น่ะ
พี่มาขับเด้อว่ะ
แม่นครับ
ยามบ่ออกรถคือบ่ถามกูมึงสมบูรณ์บ่ได้มันอยากให้กับกู
เขาก็หนีสามคนแล้วหนีสามคน
อา
แม่งเอ้ย
เขาก็ลงหนีสามคนแล้ว
โอ้เอาสิล่ะบอกสิล่ะแล้วถึงได้ออกซะ
นี่ละไม่ได้บ่ได้อยู่ด่วนเลยถือไล่ว่าก็เลยมาซื้อรถเจ้าของขับเองจ้ะ
เออ
แล้วเลยมาหาเงินส่งวัดเองทำเจ้ะ
แล้วเอาตอนมึงออกรถมันคือบ่ถามกูมึงบ่มีเงินเงินส่งงวดมันคือบ่บอกกูอะ
ว่าหรือเบิดตัวเดียว ได้ครับ
มันก็บ่แม่นเนาะมันก็บ่ใช่
จิ้มกับหยังอันนี้ครับ
เจียวครับพริกพริกเกลือ
พริกเกลือพริกเกลือพริกเกลือ
น้ำปลาบ่มีติจิ้มกับน้ำปลา
กินกับหยังก็แซ่บหรอกครับบ่ได้เป็นเหล้า
อืม
<laughs> นี่ละเพียนี่ละเพีย
เขาซื้อเหล่าอยู่
นั่นล่ะกินกับหยังก็แซ่บบ่ได้เป็นเหล้า
เพียเพีย
มันชื่อว่าข้าวหอมอย่างดีเด้อติ
แม่นครับ
แม่นครับ
กินเปรี้ยวๆก็แซ่บ
เอ
กินกับข้าว
อ
กินกับเขาวเขาวหอมสิ
อา กินกับข้าวหอม
ก็ธรรมดากันแต่ว่าเลิกแล้วหรือว่าเฮ็ดบักโยแล้วลงไปหาปลาแล้วกินให้มันไปเกตเก็บวงตระกูลมัน
แน่
โอ้ยังว่าแหละ
แหน่
ผมก็บ่กินบ่กินบ่กิน
เป็นกันเลย
บ่กินบ่กิน
แขนเสียฮอดไสอยู่ฮอดหั้นเป็นกัน
ดึงแขนเสียขึ้นนะดึงแขนเสียขึ้นนะ
เออเป็นกันเลยแขน อันนั้นเขาเจ้าว่ามาแต่เชียงรายพู้นเดะน่ะ
นะครับ
รถ Ford คันนั้นครับ คนสามคนสี่คนอยู่หั้น
โอ้อันเห็นสิบล้อบ่เช้าคันนึงเชียงรายมามาจอดหลักโค้งนี่แล้วเอ้าปะคันนี่
โอ้
รับไปบ่วะ
นี่ขั้นเนี่ย
เออปะคันสามร้อยน่ะ
นี่
อ่า
สู
รถเขามีสามคันอยู่ขอนแก่นบ่ถึงสามคัน
เรามันคือมันหนีวะ
อ๋อ
พระสันมันเลยถอยเข้ามา
เขาเจ้ามาแล่นร่วมกันบ่ครับ
ครับ
เขาเจ้าตอนแรกเขาเจ้ามาเรียนกับบริษัทเหรอครับ
อา
มันว่าทางผมมันไกลก็เลยหนีไปเรียนในเมืองในขอนแก่น
อา
บานเขามาเรียนหนีไกลบัดกลับขึ้นมา
เห็นว่างแล้วสิเขามาหาผม
บัน ใครอยู่ดิเบียงเขาให้แล่นนำ
เจ้าคนถอยเข้ามากันไป
อืม ก็ว่ากันไปแหล้วเนาะ
รถบริษัทมันก็เริ่มมาเลยครับที่ว่าไอ้บริษัทครับ
อ้อ ๆ ๆ
เริ่มมาแล้ว
นั่นมันก็จะนี้
แสดงว่าไอ้
บ่บ่บ่หนีแล้วว่าเราสิมาเฮ็ดอันจากนี้ตอนมันสุดเกือบ
รถบริษัทสามคันนี้บ่ได้ย้ายไปไสเลยเนาะ ปีที่ช่วงที่ว่าน้ำท่วมเขาเจ้าก็สิจอดอยู่นี่เลย ผมขี่มาเบิ่งผมเห็นอยู่จอดคว่ำไว้เลยนี่ ซานี่คันนี้ปีที่แล้วยังใหม่ใหม่อยู่ปีนี้มาสีซีดแล้วนี่
ถึงแดดนะครับ
บ่ บ่ บ่ไปไสเลยเลาจอดคว่ำไว้เลย
แดดมันหลาย
งานครับเด้
อา
ก็คือขั้นนั่นแหละขั้นในที่เคลียร์อยู่เห็นไหมตาสัน
โอ้แต่คันนั้นยังไม่ไปไหนนะครับ
ดูสั้นเห็นบ่สีสมบ่เนาะ
เออ
มาคันมาคันรุ่นเจ็ดรุ่นแปดนั่นนะมาคันนั่น
เจ้า
ดูสั้น
เอามาถึงครับเด้อมันนี้หยุดเด้อ
โอ้มีฮอด มีฮอดข้าวหอม มีฮอดโค้กบัดนี้
แม่นครับ
มันนี้หยุดเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
อี มันก็หอมแหล้วเนาะ
ข้าวหอมข้าวหอม
เอาเลย
คักขนาดทีมงาน
บรรยากาศเออว่างๆกับแก้มโอ้กับ
อืม
กับแก้มยังนี่กล้วยบ่ที่ดิ
ปลาหมึกแห้งทอด
กับบ่มีวะ
เอาเลาไปไสแล้วนี่ เปิดแอร์นอนติ
ดีเบิ้ลครับดีเบิ้ลครับพ่อพี่น้อง
ตั้งรถเพื่อ
อ๋อ สองหมื่นห้าคันนี้ ป๊าด สุดยอดอีหลี
ไปเรียนรถเด้อครับเด้อใส่เราหรอ
บ่แม่นแนวเล่นปานใดเด้อติ
สิมอดกับมอดเด้อเนี่ย
เลา เลาสงสัยบ่หรือจั่งใด
ตั้งรถใหม่อยู่
อืม โอ้ รถน้ำก็มา Hino บ่นี่ หน้า Hino มันหยังมันคือหน้า ยู ดี แท้ ว่าแม่น Hino Hino Profia ติ
โลกนี้มันโสภา
รุ่นใดก็รุ่นหนาได้แก่
บอกว่าอ๋อ
ไม่โลกนี้มันโสภาอยู่แล้วจริงๆแล้วมันก็ต้องนี่แหละมือทำงานเขาก็ทำงานมือเขาพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนคือว่า
อา อา
ธรรมดา
แต่แต่แต่เขามีงานหลายนะ
เห็นบ่เขาพักผ่อนเขาก็มาหาปลาย่างปลาเผาปลาบ่แม่นเสียแต่งาน
อา
เดี๋ยวเงินไปไว้ไส
อา
โอ้ยบวกกินพุ่นหรอก
เตือนขึ้นไฟแนนซ์โทรหา
ตื่นขึ้นไฟแนนซ์โทรหา
ถ้า
แม่นครับ
อันธนาคารผู้ดีผู้กล้าไปฝาก
แม่น
อา ธนาคารบ่ดี
แม่ง คนนี้ไว้ขังกลัวไพ่ปวกกินรถแป้งบัตรทบขาย
<laughs>
ตื่นขึ้นนี่เพิ่นคิดฮอดเลยนี่สองโมงตรงเป๊ะโทรมาเลย
เขาคิดได้ดีด้วยนะ
เทิงเกียรติหน้ากินเทิงเงินติดล้อเพิ่นคิดฮอดคือหยังนี่
คิดฮอดคือหยังนี่
สวยมากจักหน่อยแม่นโตโยต้าลีสซิ่ง
เปลี่ยน
บาทเลย
เปลี่ยน
บาทแต่ว่า
ได้สามบริษัทพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้
บาท
เดือนหนึง
อา
บาทของเขาดีเบิด
เขาเอิ้นว่าเป็นคนมีเครดิต
ผมดีเบิดฮะผมบ่ตัว
อา
เพิ่นสิให้อีกอยู่เด้เพิ่นว่าสิบ่ได้อีกอยู่บ่จักบริษัทได้ยินว่ากรุงศรีเพิ่นสิให้อยู่เด้
อ๋อ
แล้วผมมีที่เด็ดออกรถไถก็บ่ได้เขายังก็บ่ได้
เอาแม่